จะเล็กกว่านิดนึง นะครับจะได้เห็นไหมแสงวันนี้เปิดสักทีนะครับ คาดว่าน่าจะมีแบตมาอยู่มีแบตมาเต็มเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตนะ4อันก็ 100%นะครับ3อันก็ 75 นะ จุดละ 25% นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวชาร์จ Type C นะครับ นี่คือใช้แสง จากไฟอันนี้ อันนี้คือไม่ใช้ ใช้ไม่ใช้ นี่แหละประโยชน์ของไฟต่อเนื่องนะครับ ก็เราเหมือน
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ Gayget และ YouTuBaan ทางช่อง IT Every Time และ108 Share นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องและพรีวิวไฟต่อเนื่องอันที่ 3 นะครับ แบบที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะ อันที่มีขนาดประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าติดตามเราตลอดก็จะทราบว่าอันนี้ เป็นอันที่ 3 แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าอันแรกของเราคืออันนี้ข้อดีของอันนี้ก็คือมันมีสีหลาย ๆ สี แบบนี้ นะครับ ซึ่งไม่เคยใช้เลย <laughs> ไม่เคยใช้เลยอีฟังก์ชันสีสีของมันเนี่ยนะ แต่ว่ามีไว้มันก็ดีกว่าไม่มีเนาะเผื่อได้ใช้นะครับ ก็จะได้หยิบมาใช้เลยอะไรเงี้ยทำให้มันเป็นแบบ background สีสีนั่นนี่อะไรเงี้ยเนาะลดความจำเจต่างๆ อันที่ 2 ไม่ได้หยิบมาด้วยนะครับ อันนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ อันนั้นจะมีจุดเด่นตรงที่มันสามารถสวิงได้แบบ 360 องศา หมุนได้นะฮะซึ่งอันเนี้ยมันหมุนไม่ได้มัน fix อย่างเงี้ยถ้าจะหมุนก็คือได้แค่หน้าแล้วก็หลังอย่างนี้เลย แต่เราก็ต้องเปลี่ยนด้านเปลี่ยนกล้องด้วยใช่ไหมซึ่งมันก็อาจจะไม่สะดวกในบางทีอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลยแล้วก็หลักๆคือมันเหมือนไม่พอใช้นะครับ หลักๆก็คือแบบกลัวคอนเทนต์หมดอยากได้อะไรเงี้ยเป็นคลั่งซื้อนะ shopaholic เคยได้ยินป่ะ <laughs> ก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็สั่งมาจากจีนนะครับ แล้วก็ใช้ส่วนลดนี่นั่นโน่นนะฮะไปไปมามาได้มาในราคาที่แบบถูกกว่าราคาเริ่มต้นอีกนะครับ <laughs> รวมส่งแล้วอะไรเงี้ยนะแต่ว่ารอนานนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่ถึงเดือนหรอกอ่ะหน้าตามันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ อันนี้คือกล่องนะครับ กล่องก็คือ เป็นสีน่าจะหมายความว่า 2 สีนะ bicolor นะครับ ก็คือสีโทนร้อน สีออกส้มๆ แล้วก็สีโทนเย็นออกแบบขาวๆ cool white อะไรเงี้ยกับ warm white นะครับ แล้วก็ ให้แสงที่นุ่มนะครับ soft light นะ แล้วก็อันนี้เป็น Type C หัวชาร์จแบบ Type C นะครับ ก็คือเป็น ตัวชี้วัดว่า เป็นแบบ gadget สมัยใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็แบตเตอรี่ capacity อยู่ที่ 1,200 มิลลิแอมป์อนะครับ ประมาณนี้แหละ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันไม่มียี่ห้อเลยด้วยซ้ำนะ แต่ว่ามันมีอยู่นะ ในเว็บนี่ไง ยี่ห้ออยู่ตรงนี้ ยี่ห้อ Andoer ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะ Andoer นะครับ ลองเปิดดูนะ แล้วก็ข้อเสียเดี๋ยวกลับมาอันนี้ก่อน ข้อเสียของอันนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันปรับแสงปรับสีอะลำบากมากเนาะตากล้องก็เคยใช้ใช่ไหมจะรู้สึกงงมาก แล้วมันก็ปรับได้ช้านะครับ คือเวลาเราจะเพิ่มหรือลดแสงเนี่ยต้องกดปุ่มเนี้ยเต็มที่ก็คือกดค้าง แต่ก่อนหน้านั้นต้องเลือกโหมดด้วยนะ โหมดว่าตอนนี้มันเป็นสีอะไรอยู่นะ ถ้าเลือกถ้าอยู่ในโหมดสีอ่ะเขาเรียกสี RGB นะ มันก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นโหมดปรับความสว่างก่อนอะไรเงี้ยแบบยุ่งยากช้ามาก คือไม่ทันกินนะ แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ควรจะรีบขนาดนั้นนะครับ ในงาน production นะอันนี้ไม่รู้ว่าจะมีไฟมาหรือเปล่านะครับ ก็เปิดปิดตรงนี้อ้าวไม่มี อ่ะถ้าสังเกตจากลักษณะทางกายภาพคือไม่พบว่ามันมี ตัวปรับ ความสว่าง ใช่ไหม เนาะไม่มีเนาะแต่ว่ามันจะมี cold shoe อยู่ 3 ด้านนะครับ ก็คือเอาไว้ทำไมใช่ปะอารมณ์เหมือนกับตัวนี้นี่ตัวนี้ก็มี cold shoe 3 ด้าน เอาไว้ทำแบบนี้ ถ้าแบบเราต้องการแสงสว่างที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มาเชื่อมต่อกันแบบนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ต่อกันไปแบบ ไม่มีที่สิ้นสุด <laughs> ต่อได้เรื่อยๆนะอันนี้ตัวจะเล็กกว่านิดนึง นะครับจะได้เห็นไหมแสงวันนี้ เปิดสักทีนะครับ คาดว่าน่าจะมีแบตมาอยู่มีแบตมาเต็มเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตนะ4อันก็ 100%นะครับ3อันก็ 75 นะ จุดละ 25% นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวชาร์จ Type C นะครับ นี่คือใช้แสง จากไฟอันนี้ อันนี้คือไม่ใช้ ใช้ ไม่ใช้ นี่แหละประโยชน์ของไฟต่อเนื่องนะครับ ก็อารมณ์เหมือนแฟลชนั่นแหละ แต่ว่าดวงมันใหญ่กว่า แล้วก็ไม่ได้ใช้พลังงานไฟในตัวมือถือของเราด้วยนะครับ มันไม่มีไอ้นี่จริง ๆ ด้วยอ่ะ อ๋อ วิธีการปรับแสงก็คืออุ้ยชาญฉลาด ฉลาดหรือเปล่า <laughs> ก็คือกดตรงนี้เลยครับ กดสั้นๆ มันจะมีไฟกระพริบด้วย ดีว่ะ แต่ละอย่างก็เนี่ยได้อย่างเสียอย่างนะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นสว่างน้อย สว่างขึ้นมานิดนึง สว่างขึ้นมาอีก สว่างคือสว่างสุด แล้วก็เป็นกระพริบ ไม่สามารถปรับโทนสีได้นะครับ ใช่ ปรับโทนสีไม่ได้ ประมาณนั้นแหละนะครับ ยังเอาใส่ไม่ได้เลยนะนี่นะ สรุปใส่ได้ไหมเนี่ย แบบนี้ ใช้ทดลองใช้งานจริงให้ดู อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ โอเค อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้ ละกันนะครับสำหรับขอจบลงเท่านี้ละกันสำหรับพรีวิวนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของไฟต่อเนื่องยี่ห้อ Andoer รุ่น เดี๋ยวขอดูรุ่นให้แป๊บหนึ่ง รุ่น D9294 มั้ง ดูจากบาร์โค้ดนะฮะ D9294 นั่นแหละนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะฮะ เหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แค่ Subscribe นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ